เอาละนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า เทพเซียนอมตะระดับ หนึ่งแสนขั้นนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของลูกอิสานกันด้วยนะครับ เทพเซียนของเราวันนี้มาถึงตอนที่ สิบสาม กันแล้วนะครับ ทุกคน ถ้าใครนะครับอยากจะเข้าไปอ่านมังงะเรื่องนี้ก่อนใครนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ทางที่แฟนเพจลูกอิสานบ้ามังงะกันเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับลูกอิสานแล้วก็วรรคนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าบ้ามังงะนะครับ แล้วก็จะเจอเลยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนการอ่านของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ได้นะครับ ทางช่องทาง True Money Wallet ข้างๆคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าใครกันจะเป็นคนพิสูจน์ว่าข้าขโมยของ เจ้าคิดว่าคนพวกนี้จะเป็นพยานให้คุณเหรอ คุณเนี่ยช่างไร้เลียงสาจริงๆ พี่สาวคุณก็เห็นว่ากระเป๋าสตางค์ในมือเขาเป็นของคุณ ฉัน ฉัน คุณพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์คุณไปใช่ไหม เฮ้ย คุณลืมตาดูดีๆ นี่ใช่กระเป๋าตังค์ของคุณไหม หากคุณกล้าใส่ร้ายพวกเรา ในภูเขาที่แห้งแล้งแบบนี้ อย่าหาว่าพวกเราไม่เกรงใจละกัน เออกระเป๋าตังค์นั่นไม่ใช่ของฉัน ฉันไม่ได้ทำมันหาย ไม่ไม่ใช่ของฉัน ทำไมมันถึงจะไม่หายล่ะ พี่สาว ทั้งที่คุณก็เห็นว่ากระเป๋าเงินนั่นเป็นของคุณ คุณไม่ยอมรับ เพราะกลัวพวกเขา ทำแบบนี้มีแต่จะทำให้พวกคนเหล่านี้เหิมเกริมมากขึ้นไปอีก คุณเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ คุณจะตะโกนเพื่ออะไร ฉันบอกว่าไม่ได้หายก็คือไม่ได้หาย เจ้า อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ คุณหาเรื่องคนอื่น แล้วอย่ามาทำให้ฉันเดือดร้อน คุณ คุณ แบบนี้เพื่ออะไร คุณผิดกับ ฮิฮิฮิน้องสาว ยอมรับความผิดพลาดที่คุณกล่าวหาพี่ชายคนนี้เดี๋ยวนี้ซะ หน้าตาดีขนาดนี้ฉันจะจัดการกับคุณเป็นร้อยๆรอบเลยวันนี้ ช่างน่าเสียดาย เจ้าหนูเจ้าอวดดียังไงกล้ามายุ่งเรื่องของข้า ไม่ให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณรบกวนฉันจะออกไปดีๆหรือจะให้ฉันหักขาของคุณก่อน บัดซบ กล้าอวดดีต่อหน้าฉัน เชื่อไหมว่าข้าคนนี้จะแทงเจ้าให้กระหน่ำ ตายซะ ตอนที่สิบสี่ เหลืออีกห้าวินาที เจ้าหนูเจ้าอยู่บนเส้นทางไหน หนึ่ง สาม ห้าหมดเวลา อือหือ นับเลขกระโดดไปมา ฉันจะให้เวลาพวกเจ้าอีกสามวิ ลงจากรถไปซะ พวกเราเร็วเข้ารีบออกจากที่นี่แล้ว โซเฟอร์จอดรถ ไม่มีการตอบรับ หยุดรถแล้วเปิดประตูแล้ว หนึ่ง สอง สาม หมดเวลา เอ๊ะถ้าคนขับรถไม่เปิดประตูหรือหยุดรถ พวกเราก็ลงไปไม่ได้ พพี่ใหญ่ได้โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วย ท่านจะมา โทษพวกเราไม่ได้นะ ฉันจะให้เวลาพวกเจ้า อีกหนึ่งวินาทีรีบออกไปซะ ไม่งั้นพวกเจ้า พี่ใหญ่ ไม่ต้องพูดหรอกไปกันเถอะ ไปกันเถอะเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่า สวยจริงๆพี่ใหญ่ ชายสามคนตกลงมาจากรถ ดูเหมือนว่า จะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับรถคันนั้นไม่ต้องสนใจพวกมันตามคันนั้นต่อไป พ่อหนุ่มขอบคุณมากนะ นั่นของของฉัน มันขโมยไปโดยพวกอันธพาลพวกนั้น คุณจะคืนมันมาให้ฉันใช่ไหม ของคุณ แล้วใครพิสูจน์ได้ว่าเป็นของคุณ ฉันจำได้ว่าคุณไม่ได้ทำกระเป๋าเงินหายนี่ คุณยังพูดกับสาวน้อยอยู่เลย ว่าอย่าให้เธอมารบกวนคุณ จริงไหม พ่อหนุ่ม เจ้าอย่าได้ไม่รู้จักดีชั่วไปหน่อยเลย เจ้าคิดว่าเจ้าทำให้พวกอันธพาลพวกนั้นหนีไป ได้แล้วยังไง รีบคืนกระเป๋าเงินฉันมาซะ ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับคุณ นี่พี่สาว ตอนที่ฉันจับขโมยได้ ฉันขอให้คุณเป็นพยานและโทรหาตำรวจ แต่คุณกลับปฏิเสธ ตอนนี้พี่ชายทำความดี แถมยังกล้าหาญ คุณกลับเรียกตำรวจมาจับคนดี แบบนี้ คุณมันไม่ไร้เหตุผลไปหน่อยหรอ งั้นเอากระเป๋าเงิน คืนมาให้ฉัน กระเป๋าเงินอะไร ก็กระเป๋าเงินที่อยู่ในมือคุณไง ตอนที่สิบห้า นั่นของของฉัน มันถูกขโมยไปโดยพวกอันธพาลพวกนั้น คุณจะคืนมันมาให้ฉันใช่ไหม ของคุณ แล้วใครพิสูจน์ได้ว่าเป็นของคุณ ฉันจำได้ว่าคุณไม่ได้ทำกระเป๋าเงินหายนี่ คุณยังพูดกับสาวน้อยอยู่เลย ว่าอย่าให้เธอมารบกวนคุณ จริงไหม พ่อหนุ่ม เจ้าอย่าได้ไม่รู้จักดีหรือชั่วไปหน่อยเลย เจ้าคิดว่าเจ้าทำให้พวกอันธพาลพวกนั้นหนีไปได้แล้วยังไง รีบคืนกระเป๋าเงิน ฉันมาซะ ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับคุณ นี่พี่สาว ตอนที่ฉันจับขโมยได้ ฉันขอให้คุณเป็นพยานและโทรหาตำรวจ แต่คุณกลับปฏิเสธ ตอนนี้พี่ชายทำความดี แถมยังกล้าหาญ คุณกลับเรียกตำรวจมาจับคนดี แบบนี้ คุณมันไม่ไร้เหตุผลไปหน่อยหรอ ยายเด็กน้อย ใครใช้ให้เจ้าพูดเหรอ ทั้งหมดเป็นเพราะเจ้า ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าไปยุ่งกับเรื่องพวกนั้น เรื่องทั้งหมดก็คงไม่วุ่นวายจริงไหม คุณ คุณพูดแบบนี้ ได้ยังไงกัน ฉันจะบอกอะไรให้นะ คุณรีบคืนกระเป๋าเงินมาให้ฉันซะ ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ แล้วฉันจะบอกตำรวจว่าคุณเป็นคนขโมยกระเป๋าเงิน ก็ได้ นี่กระเป๋าเงินคุณ สุดยอดมาก คุณเองก็ฉลาดพอนี่ ฉันสู้พวกอันธพาลพวกนั้นไม่ได้ก็จริง แต่ทำไมฉันถึงจะต้องกลัวพวกคนดีสองคนนี้ด้วย อะกระเป๋าเงินฉัน เวรกรรมพี่ใหญ่ เมื่อคู่นี้เพิ่งจะมีชายสามคนตกจากรถบัสคราวนี้ก็เป็นกระเป๋าเงินตกลงมา เวนเอ้ยโชคจะดีอะไรขนาดนี้ ฮ่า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  กระเป๋าเงิน ไม่ต้องไปสนใจ เจ้าเอากระเป๋าเงินของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ ในกระเป๋าเงินของฉันมีเงินมากกว่า ห้าพัน เหรียญ คุณจะต้องจ่ายคืนมาให้ฉัน ฉันไม่สน ยังไงซะ มันก็เป็นความผิดของคุณ ถ้าคุณกล้าขึ้นเสียง อีก ฉันจะจับคุณโยนออกจากรถ ฉันเสียงดังแล้วเจ้าจะทำอะไรฉัน ไอเด็กน้อย ถ้าเจ้าไม่ยอมจ่ายเงินคืนมาให้ฉัน วันนี้อย่าหวังว่าเจ้าจะได้ไปไหน วันนี้เจ้าจะต้องอยู่ในคุกไปตลอดชีวิต หืม บ้าเอ้ย ลงมาอีกแล้ว วันนี้มันเป็นวันอะไรวะเนี่ย ทำไม ถึงคนพวกนี้ถึงได้ตกลงมาจากรถ โอ้ย ไอเด็กบ้า อยากให้ฉันเจอ ถ้าเจอกันคราวหน้า ฉันจะเล่นเจ้าให้หน้าหงายเลยคอยดู โอ้ย ฉันระบมไปทั้งตัวเลย เอวของฉันเกือบหัก หือ ตอนที่สิบหก นี่ หนุ่มๆ รีบคืนกระเป๋าเงิน มา พี่สาวเร็วเข้า เป๋าเงินนั่น เป็นของฉัน อ๋อ หนุ่มๆ พี่สาว คุณเป็นอะไรกับฉัน มันไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะเป็นใคร แต่ที่สำคัญคืนกระเป๋าเงินนั่น เป็นของฉัน รีบเอาคืนมาให้ฉันเร็ว เพีย บ้านแม่แกนะสิ ฮึ ก็ดียังไง มาแตะต้อง รถฟอร์เลนของฉัน จัดการมัน ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที หืม มาถึงแล้ว พี่ชาย เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่มัน พี่ชาย ขอบใจมากนะ สำหรับเรื่องก่อนหน้านั้น ไม่เป็นไร สร้อยนั่น มันมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ได้ยังไง มีสมุนไพรมากมายในภูเขานี้ นี่พี่ชายก็เข้ามายังภูเขาเพื่อเก็บสมุนไพรหรอคะ ใช่แล้ว สิ่งนั้น คุณเอาสร้อยเส้นนี้มาจากไหน อะ สร้อยคอเส้นนี้ สร้อยเส้นนี้คุณย่าเป็นคนทิ้งไว้ให้ฉัน ย่า นานขนาดนั้นเชียวหรือ เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ครั้งหนึ่งข้าไปที่ภูเขาเพื่อเก็บยาสมุนไพรและได้ถูกสัตว์อสูรระดับเก้าซุ่มโจมตีจนได้รับบาดเจ็บ เจ้าเป็นยังไงบ้าง ฉันใช้เวลาพักฟื้นในตระกูลใหญ่แซ่สวีมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคอยเอาอาหารมาส่งให้ฉันทุกวัน แม้ว่าฉันจะรู้ใจสาวๆ แต่ความรักในโลกนี้สำหรับฉันแล้วมันก็เหมือนกับเมฆกับควันจริงๆ ทันใดนั้นฉันก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับหญิงสาว ฉันบอกกับเธอว่าหากมีเรื่องที่ยากที่จะทำให้มาหาฉันพร้อมกับสร้อยคอเส้นนี้ ไม่สร้อยคอของคุณ พี่ชายสร้อยคอเส้นนี้คุณย่าทิ้งมันไว้ให้ฉันก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต คุณย่าบอกกับฉันว่าสร้อยนี้ถูกมอบให้กับท่านโดยบุคคลที่สำคัญที่สุดและน่าจดจำที่สุดในตลอดชีวิตของท่าน ท่านมอบสร้อยเส้นนี้ให้กับฉันและหวังว่าฉันจะได้พบกับความรักที่ฉันต้องการ ตอนนี้ตระกูลสวีตกต่ำลงอย่างมาก แล้วท่านแม่กับฉันก็แยกตัวออกจากตระกูล ท่านแม่บอกว่ามันเป็นเรื่องของคนในตระกูลที่สู้กันเอง ฉันเลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากเกี่ยวกับการตายของคุณย่า ฉันเข้าใจแล้วสาวน้อย ทำไมคุณถึงได้มาที่ภูเขานี้เพียงลำพังเพื่อเก็บยาสมุนไพร แล้วเราก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดลูกกระดิ่งสั่นกุ้งดิ้งกุ้งดิ้งกุ้งดิ้งให้กับลูกอีสานกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ